ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ อ่า หลังจากที่ใช้ APCO Force นะครับ แต่ก่อนใช้ ร่มเก่า
เลโบ
เป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างกันขนาดไหน
ตัวนี้จะจะนิ่มกว่า
นิ่มกว่าคือการ
คือคือเราเราจับ control เลี้ยวซ้ายหรือขวามันจะนิ่มนิ่มกว่า นิ่มนวลกว่าแล้วก็แข็งกว่านิดนึงเราก็ยกตัวง่ายกว่า
อืม ยกตัวง่ายกว่า
ยกตัวง่ายกว่า
อืม เรารู้สึกบินง่ายกว่าไหมครับ
ก็ เวลาบิน มันมีความรู้สึกที่ดีกว่ามันเหมือนกับมันมันนิ่มๆกว่า
อืม บินสบายกว่า
บินสบายกว่า
ไม่แข็งกระด้างว่างั้นเถอะอืม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นุ่มนวล
ครับ แล้วก็ เวลาวิ่งก็ไม่ค่อยไกลมาก ใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยไกลมาก
ครับ
ก็โอนะ ก็สั่งไปสั่งไปอีกตัวแล้วครับ
ชอบ อ๋อ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
จับสายผิด